มาครับคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กับเจ้า Toyota Vios 1.5 รุ่น Mid เป็นตัวรองท็อปได้ออปชั่นแน่นๆ ครบเดียวกับตัวท็อปเลยครับออปชั่นเหมือนกันเลย ต่างกันแค่ไฟตัดหมอกครับผม ใครตัดสินใจไม่ได้รับชมคลิปนี้ตัดสินใจได้แน่นอนครับผมไปชมกันครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะผมที่สนใจรถมือสองสภาพดี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ และสวัสดีครับผมเปรมเพชรยนต์เป็นที่ปรึกษาด้านฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์เป็นบริษัทขายรถมือสองที่คัดมาแล้วว่ารถทุกคันจากที่นี่สภาพดีทุกคันนะครับ อ่ะวันนี้ผม พาท่านผู้ชมมาดูกับรถถึกๆคันหนึ่งเลย รถถึกทนใช้งานดีใช้ งานได้ยาวนานนะผมกับเจ้า Toyota Vios 1.5 รุ่น Mid เป็นปี 2022 ราคาเบามากๆครับผม 419,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 เท่านั้น หรือ 6,000 ปลายๆนะครับอ่ะขึ้นอยู่กับเครดิตทุกๆท่าน และการชำระผ่านไฟแนนซ์ใดไฟแนนซ์หนึ่งนะครับ อ่ะครับไมล์ครับไมล์แค่ 90,000 เท่านั้นอ่ะ มาพูดถึงตัวรถ Vios กันดีกว่านะครับผม ตัวรถ Vios เนี่ยจุดเด่นของมันแน่นอนท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้คงรู้อยู่แล้วครับผมว่ามันอึดถึกทน ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการใช้รถ ระยะยาว ใช้รถทน ใช้รถหนักนะครับ รถคันนี้ตอบโจทย์มากๆ เพราะมันไปกับคุณได้ทุกสถานการณ์แน่นอน และแน่นอนครับผมเป็นรถมือสองท่านผู้ชมคงระวังคงระแวงกับคุณภาพที่ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะบริษัทเพชรยนต์เราคัดรถมาแล้วว่าสภาพดีไม่มีประวัติการชน จมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ อ่ะ ขอพูดถึงเรื่องการผ่อนนิดนึงนะผม การผ่อนน้อยมากๆครับผมผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 ถึง 7,000 เท่านั้น ใครเป็นพนักงานเงินเดือนสามารถออกรถคันนี้ได้อย่างสบายใจนะผม ดอกเบี้ย ตอนนี้เรามีดอกเบี้ยพิเศษ เพราะมันอยู่ช่วงเข้าใกล้ปีใหม่นะครับอ่ะ ผมว่าใครที่ได้รถคันนี้ไป ผมว่าคุ้มมากแน่นอนนะผม เพราะว่ามันใช้งานได้อีกยาวนาน และเป็นรถ Toyota ถึกทนนะครับ และใครที่กำลังกังวลว่าต่างจังหวัดออกรถได้ไหม ผมมีบริการฝากเซ็นถึงที่เลยครับ ไม่ต้องห่วงว่าอยู่ต่างจังหวัดจะออกรถได้ไหมออกได้ผม มีบริการเซ็นถึงที่แล้วครับเคลียร์กับเจ้าคันนี้นะ กับเจ้า Toyota ไปดูรอบคันกันครับผม ไฟครับผมเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ บอกก่อนเลยว่า 1.5 รุ่น Mid ออปชั่นเดียวกับตัวท็อปรุ่น High เลยนะครับ ต่างกันเพียงแค่ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกมันจะเป็น LED แต่ไฟตัดหมอกตัว Mid นะครับ จะเป็นฮาโลเจนนะครับ กระจังหน้าสันรอยประกอบคมกริบเลยครับผม แก้มเป็นไงครับ อ่ะและที่สำคัญสีนี้เป็นสีหายากนะผมสีหายากและเป็น Vios เลขไมล์เพียงแค่ 90,000 เท่านั้นนะครับ ปี 22 ไมล์ 90,000 นะครับ ไป กระจกเอ้ยมาดูยางมาดูล้อแม็กกันหน่อยนะครับผม อ่ะแม็กสวยๆเดิมๆจากโรงงานครับ แม็กเดิมยาง นะครับยางเป็นปี 24 นะครับอ่ะยังใช้ได้อีกนานนะผมยางยังทนอยู่นะครับอ่ะมาดูซุ้มล้อกันดีกว่าท่านผู้ชม เห็นนะครับสักครู่นะครับ เดี๋ยวผม นี่ พอเห็นไหมครับนี่นะไม่มีคราบน้ำมันท่านผู้ชม แล้วก็พอจะเห็นน็อตไหมครับเรียกว่าได้ว่าเดิมทุกจุดนะครับ ไม่มีการไขใดๆทั้งสิ้นไม่มีการถอดออกมาเปลี่ยน เนื่องจากไม่มีประวัติการชนนะครับ ไม่เคยซ่อม ไม่มีคราบน้ำมัน เดิมทุกจุดจากโรงงานและมาดูตรงนี้ครับ อ่ะนี่กระจก Toyota นะครับผมเนี่ยกระจกเดิมๆครับ ไฟเป็นไฟระบบไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ท่านผู้ชมสบายใจได้ ไปแล้วมาดูภายในกันดีกว่าครับ มาดูห้องโดยสารกันนะครับ พอเห็นนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายมืดนะครับ อ่ะเปิดไฟสักครู่นะท่านผู้ชมนี่ครับเรียกได้ว่าครบเลยครับ แล้วที่พิเศษนะครับผมคันนี้ครับมี จอทัชสกรีนมาให้ครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนัง multifunction นะครับ ออปชั่นครบๆเต็มๆอย่างนี้เลยกับเจ้า Toyota Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 2022 นะครับ แล้วมาดู Sport Arc นะครับผม นี่ครับ เรียงแถว ต่อระเบียบกัน เนียนกริบท่านผู้ชมนะครับ อ่ะมาดูเสาบีกันบ้างดีกว่าครับ ฟรับฟรับฟรับ ครับนี่ครับเสาบีครับเรียกได้ว่า ไม่มีรอยไขออกมาเปลี่ยนในทั้งสิ้นเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ครับเดิมทุกจุดและนี่ครับแผ่นเพลทท่านทุกคนท่านผู้ชมสามารถเอาไปเช็คได้ผมอ่ะผมพามาดูตรงนี้นิดนึงท่านผู้ชม รถเราเป็นรถบริษัทเรามีเล่มรถสามารถตรวจสอบได้นะครับ เดี๋ยวเราสามารถตรวจสอบได้ หรือถ้านะครับว่าผมมีพรบต่อพรบให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะ แค่นี้กันดีกว่า spoil กันแค่นี้ถ้าหากท่านผู้ชมสนใจจริงๆ 0959021297 ติดต่อผมมาได้ครับผมเซลเปมเอาเบอร์นี้ add ไลน์ได้อ่ะลืมดูครับนี่ครับกระจกผู้โดยสารกระจกหน้า และมาดูกระจกหลังก็ Toyota แน่นอนขึ้นชื่อเรื่องอะไหล่หาง่ายอึดถึกทน นะครับถึงจะเป็นรถมือสองแต่เราเป็นสภาพดีและเป็นรุ่น Toyota แน่นอนท่านผู้ชมยังอึดถึกทนแน่นอน 100% นะครับ ห้องโดยสารก็ธรรมดานะครับ เป็นเบาะ หนังนะครับ เป็นตัวรองท็อปได้เบาะหนังทำความสะอาดง่ายไม่เปื้อนง่ายครับไม่ต้องกลัวรถสกปรกสปอร์ตอาร์คนี่ครับ อ่ะ แล้วนี่ตรงนี้ ไม่มีร่องรอยการถอดใดๆเดิมๆจากโรงงานนะครับ ถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับผม มาดูตรงนี้กัน ไฟเงาๆอย่างนี้นะครับ และที่สำคัญได้กุญแจ สวยๆอย่างนี้เลยครับ ฝาหลังนะครับ ใช้ระบบไขนั่นเองนะครับ คอนเซปต์เดิม ดูฝาหลังกันนะครับ มัว ฟึบ ข้อดีของรุ่นนี้ครับ อึดถึกทนใช้ได้อีกยาวนานและมีเครื่องมือพร้อมอะไหล่ยาง มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ทางมะพร้าวนะทุกคน สีขาวเปลือกไข่เห็นไหมครับพอจะเห็นไหมครับ เนี่ยครับ เรียกได้ว่าเดิมๆจากโรงงานหากไม่มีผมแนะนำนะไม่ควรซื้อเพราะมันหมายความว่ามีการทำสีปกปิดใดๆนะครับ และที่สำคัญนะผม เราตรวจสอบให้ฟรี 274 จุดตามมาตรฐานจากเยอรมันนะผม หากสนใจมาชมต่อครับนี่ เดิมๆจากโรงงานเห็นไหมท่านผู้ชม ไม่มีร่องรอยการไขอะไรทั้งสิ้น นะครับ เป็นผ้า รูสวยๆอย่างนี้เลยครับ ปั๊บ และนี่ครับผม Toyota เดิมๆจากโรงงานนะ ครับล้อหลังล้อหน้าได้เท่าเดิมนะครับ รถทุกคันของเรานะผมเราจัดไฟแนนซ์นะธนาคารเนี่ยจะเข้ามามีส่วนร่วมกับการตรวจสอบของรถของเรานะผม 274 จุด ตรวจโดยบริษัทชิคนะครับเป็นบริษัทมาตรฐานสูงของเยอรมันเขาก็จะตรวจสอบ ตัวเครื่องนะครับ ตรวจสอบจำพวกของเครื่องเกียร์ว่าเครื่องเยอะไหมเกียร์ใช้งานได้ไหมโครงสร้างช่วงล่างต่างๆทั้งหมด 274 จุด ตรวจเพื่ออะไรครับเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับว่ามันปลอดภัยแน่นอนเรามีการตรวจสอบจากมาตรฐานของเยอรมันเลยนะครับ บริษัทระดับโลกครับผมแล้วก็เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้ธนาคารว่าจัดไฟแนนซ์ไปแล้วนะครับธนาคารเนี่ยจะได้รับรถดีๆเกรด A เข้าไปในระบบของเขาเพราะฉะนั้นสบายใจได้ ในการซื้อรถกับเราเพชรยนต์นะครับ และอีกอย่างสบายใจได้ในการซื้อรถกับเปรมเพชรยนต์ อีกเช่นเคยนะครับ เรียกได้ว่า สวยทุกจุด เงาทุกจุดนี่นะครับกระจก Toyota นะครับ มาดูห้องคนขับ สปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับคุณผู้ชม เป็นไงครับเรียงสวยอย่างนี้เลยครับ โอ้ ไปเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ ระบบสตาร์ทเครื่องก็ยังเป็นแบบไขกุญแจนะท่านผู้ชม เนื่องจากเป็นตัว Vios นะครับ เป็นตัว รุ่นน้องเลยนะ อ่ะ นี่ครับ มาดูเลขไมล์ไมล์91,000จริงนะท่านผู้ชมเห็นไหม91,000จริง เราไม่กอไมล์ หากซื้อรถกับเราไปแล้วตรวจพบการกอไมล์ตรวจพบการจมน้ำ พลิกคว่ำชนหนัก ทางเรายินดีซื้อคืนเต็มราคาแน่นอน จอเป็นจอทัชสกรีน ปรับอะไรได้หมดเพิ่มเสียง ลดเสียง เชื่อมต่อบลูทูธได้เสียบสายได้นะครับ ผมแอร์เย็นฉ่ำนะครับ เรียกได้ว่าออปชั่นครบพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction และที่สำคัญเป็นหุ้มหนังด้วยนะครับ หุ้มหนังสวยๆเลย แล้วนี่ครับ ปั๊บ สี สวยเรียบร้อยนะครับไปชมหัวใจหลักห้องเครื่องของเราดีกว่านะครับ ปั๊บ ครับ มา วันนี้เราก็มากับพี่ตีเพชรยนต์นะครับ ตากล้องเรานะครับ ครับเนี่ยครับเรามาชมกันดีกว่าครับว่าห้องเครื่องเรามันเดิมขนาดไหนนะครับ มา สวยขนาดไหน มีเครื่องเยอะไหมเดี๋ยวเครื่องยนต์เป็นยังไงมาชมกันนะครับผม แบตเตอรี่ครับ อ่ะผมขอย้ำหน่อย มาดูเบ้าโช้คเลยนะครับผม มาเห็นไหมครับ เบ้าโช้คครับเป็นส่วนที่สำคัญที่เปลี่ยนไม่ได้ สำคัญที่เราจะต้องดูครับว่าเป็นตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีรอยแกะเชื่อมอะไรไหมไม่มีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เปลี่ยนไม่ได้เลยนะอ่ะแล้วก็ที่สำคัญมาดูคานนะผมคานเนี่ยมันคือกระจังหน้านะครับ ถ้ามันมีร่องรอยการชนหนักหรือเปลี่ยน หมายความว่ามันต้องมีรอยไขนะครับต้องมีรอยไขจากโรงงาน ซึ่งมันไม่มีนะครับเท่ากับมันไม่มีการเปลี่ยนอ่ะมาดูอีกฝั่งคานอีกฝั่งครับเนี่ยไม่มีร่องรอยการไขน็อตอะไรเลยนะครับเนี่ยเรียกว่าเดิมทุกจุดจากโรงงาน หมายความว่ากระจังหน้าเราไม่เคยชนไม่เคยเปลี่ยนนะครับ เดิมๆจากโรงงานเชื่อถือได้นะครับผม มา นี่ครับ เรามาดูตรงนี้ครับ ครับ เดิมครับ ครับเดิมสวยเรียงสวยจากโรงงานเลยนะคุณผู้ชม เป็นไงกันบ้างครับ หากสนใจจริงๆ 0959021297 ครับ อ่ะ ผมว่าผมพาท่านผู้ชมมา ชมจนจะจบคลิปอยู่แล้ว ผมคิดว่าทุกคนคง ตัดสินใจได้แล้วมั้ง ว่าจะจบได้ไหม ซื้อรถกับเรา สบายใจได้แน่นอนครับผม แล้วก็ถ้า หากสงสัยเรื่องไหน ติดต่อสอบถามผมได้เพิ่มเติมได้ผมเปรมเพชรยนต์ 0959021297 หรือ Line ID PREMJIIT นะผม สำหรับวันนี้แค่นี้ขอบคุณครับ